เกมนี้ไม่เหมาะกับบุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปีผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ EP ที่ 2 วันนี้อยู่กับ Blossom นะฮะ Butterfly Blossom นะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปปั่นกันเลยดีกว่า โอ้ยวันนี้ก็ยังลงอยู่นะฮะ ลงอยู่ แต่ว่าลงน้อยแต่ลงนะ ดอกกุหลาบสีแดง โอ้ยมาอยู่ครับ มาอยู่ยังได้อยู่ โอ้ไหล ไหล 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 ไม่ใช่ไหลเงินเข้าไหลเป็นโจ๊ก โอ้ยมาอีกที ดอกอะไรวะเนี่ย โอ้ยสีม่วงก็มา ดอกสีม่วงก็มา Lucky Clover เต็มตีน ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ บุคคลที่อายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำนะฮะ ผู้ปกครองที่ โปรดขี่จักรยานในการรับชมด้วยนะฮะ อย่าลืมสอนลูกสอนหลานนะจ๊ะ มาอยู่ โอ้โห ไม่คูณ คูณหน่อยครับ คูณหน่อย คูณหน่อย มาไว เต็มเต็มวายอยู่วายยังอยู่กับเรา โอ้บินไปแล้ว คูณ10ได้น้อยจังวะ มา ลงแล้ว ดอกกุหลาบสีแดง ดอกกุหลาบสีแดงไม่แทงใจเลยวะ อีกหน่อยนึง นี่ดอกอะไรวะ ทิวลิปเป้า แต่ภาพมันสวยนะฮะเกมนี้ สวยจริง สบายตาดูแล้วสบายตา มาครับ มาครับ โอ้โห free spin จะเข้าปะเนี่ย จะ fresh ไหมจะ fresh ไหม ยัง โอ้ยไม่ต่อวะ ขอหน่อยนึง ขออีกหน่อยนึง fresh fresh ไม่ fresh ให้เลย โอ้โห free spin free spin ก็ไม่มาวายยังอยู่ครับจ้าวายมาแล้ว ต่อไหมวายต่อ วาย วายวายวายยังมาอีก ไปดอกซ้ำอีกดอกสวย ซ้ำไหมซ้ำอยู่ สวย คูณมาอีก25โอ้โหไม่ต่อวะ428 บาทนะฮะ ตอนนี้กับ Super Mega Win ต่อกันเลยต่อกันยาวๆเลย ขี้เกียจฮะ ปล่อยไปเลย1,000เงินถึงไม่ถึงไม่รู้ขี้เกียจต้องมากดทีละดอก วายวายวายยังล็อกอยู่ เกมนี้นะฮะวายจะล็อกอยู่3ครั้งนะประมาณ3ครั้ง บอกรางวัลก้อนโตให้มา5 บาท51 บาท พูดผิดพูดถูกไม่ว่ากันนะฮะ โอ้เน็ตไม่ดีแล้ว ลง ลง ลงหน่อยลง ไม่ลงเลยวะ เน็ตเอาอีกแล้ว วาย โอ้โหวายเปล่าประโยชน์วาย วาย มาไหมอีกดอกนึงมาอยู่ free spin free spin สิครับ มาแล้วอะ free spin ดอกนี้ประมาณหมุนอยู่8นะฮะ ถ้าเข้า3ตัวถ้าเข้า4ตัวน่าจะเพิ่มอยู่ โอ้โหวายกูไม่ได้ใช้อะไรเลย วายอีกละ2ดอกนะ ช้ำ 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 โอ้ไม่ต่อวะ99โอเคได้อยู่ ต่อหน่อยต่อหน่อยต่อหน่อยเพื่อน มาแล้ว1ตัววายตัวนี้ต่อไหม ต่อไหมโอ้โหลุ้นอย่างนี้ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ขออีกหน่อย เน็ตไม่ดีปะวะ ได้อยู่ วายอีกตัวลังรออยู่สวย อีกตัวไหมสวย สวย ไม่มีตัวอะไรต่อแล้วมั้งเนี่ย ยังได้ยังได้ เท่าไหร่วะนะ417 บาทนะได้อยู่ครับ ฉ่ำๆวันนี้ลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะเจอกัน EP หน้าไม่ว่าเราจะมากับเกมอะไรอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมดูอย่าลืมชมอย่าลืมกดกระดิ่งกดทุกอย่างมีอะไรกดไปเลยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนนะครับ